สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาพบกับแฟนคลับในวันนี้อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่น่าสนใจมากๆ เล่มหนึ่งที่ชื่อว่า คู่มือก่อร่างสร้างธุรกิจ ฉบับเรียบง่ายใช้ได้จริง โดยดร.เคน โคลเวลล์ค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับใครก็ตามที่มีความฝันในการทำธุรกิจค่ะ สมมติว่าเราอยู่ในการประชุมกับกลุ่มเพื่อนที่กำลังคิดจะเริ่มธุรกิจใหม่กันนะคะ เพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเบล เธออยากจะเปิดร้านกาแฟ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มยังไงดี เบลเริ่มสงสัยว่าต้องมีอะไรบ้างถึงจะทำให้ร้านเธอลงตัวที่สุด เพื่อนอีกคนตั้งคำถามว่า เบล คุณคิดว่าอะไรทำให้ร้านกาแฟของคุณแตกต่างจากคนอื่นในตลาด เบลทำหน้างงๆทั้งที่ทั้งที่มีความคิดหลายอย่าง แต่ยังไม่รู้จะเริ่มที่ไหนค่ะ Admin Ploy จึงแนะนำให้เบลอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะในนั้นมีแนวทางในการคิดอย่างผู้ประกอบการ การสร้างแผนธุรกิจและการตั้งกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างครอบคลุมค่ะ เบลมีแรงบันดาลใจขึ้นมาทันที และเริ่มลงมือทำตามขั้นตอนที่หนังสือแนะนำ ตั้งแต่การออกแบบลายนิ้วมือทางธุรกิจไปจนถึงการเขียนแผนธุรกิจแบบดึงดูดนักลงทุนค่ะ เมื่อทุกคนเห็นความมุ่งมั่นของเบลที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นโอกาส พวกเขาสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ค่ะ ตอนนี้เบลมีร้านกาแฟของตัวเองแล้วจริงๆ เหมือนพลังที่ติดมาจากหนังสือเล่มนี้ ที่ช่วยผลักดันให้เธอลองทดลองอะไรใหม่ๆ และไม่กลัวที่จะล้มเหลวค่ะ จะว่าไปแล้วในหนังสือเล่มนี้ก็มีคำพูดที่น่าสนใจว่า ช่วงเวลาที่ใช่ในการก่อตั้งธุรกิจนั้นไม่มีอยู่จริง หากคุณมีฝันก็เปลี่ยนมันเป็นโอกาสตอนนี้เลย ซึ่ง Admin Ploy คิดว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้เราไม่ให้รอคอยเวลา แต่ให้เรากระทำทันทีค่ะ ในส่วนวิเคราะห์ตัวละครเบลนี้น่าสนใจมากค่ะ เธอมีความหวังและมุมมองที่สำคัญเกี่ยวกับความสำเร็จ ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นตัวอย่างที่ดีของการเดินตามฝัน โดยเราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของเธอเหมือนกับที่หนังสือเสนอค่ะ สุดท้ายนี้ Admin Ploy อยากบอกว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับทุกคนที่กำลังมองหาทางออกจากงานประจำ หรือแม้แต่คนที่เริ่มต้นธุรกิจอยู่แล้วค่ะ ใครที่กำลังมีความฝันแบบเบล ต้องไม่พลาดอ่านกันเลยนะคะ Admin Ploy ขอเชิญชวนให้ไปสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบ อย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้กันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ